เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองผ่านร้าน LUCKINCOINS ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปี เติมผ่าน ID Password รวดเร็วปลอดภัยมั่นใจไม่ refund 100%แถมเพิ่มความโชคดีในการสุ่มเหมือนชื่อร้านด้วยนะครับ สนใจเติมเกม FC Mobile หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Line @luckin หรือ Facebook Fanpage LUCKINCOINS หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม คิดจะเติมเกม FC Mobile คิดถึง LUCKINCOINS นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมในคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆของเกม EA Sport FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ มีอะไรมาอัปเดตหรือเล่าให้ฟังบ้างนะในคลิปนี้อย่างแรกเลยก็จะเป็นการเซ็นสัญญาปริศนานะครับนักเตะที่จะแจกในสัปดาห์ต่อไปเป็นตัวอะไร อันนี้ก็รู้แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ แล้วก็กิจกรรม UCL นะครับ อันนี้ก็มีอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไร แล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะ ในหลาย ๆ กิจกรรมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่อะไรพวกนี้นะที่มีอัปเดตเข้ามานะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ที่จะมาต่อจากกิจกรรมฮีโร่เลยนะ ไม่ใช่กิจกรรม UCL อะไรทั้งสิ้นเลยนะ เป็นกิจกรรมใหม่เลยนะครับ ที่จะมาต่อหลังจากกิจกรรมฮีโร่หมดเนี่ย อีกแป๊บเดียวนะ กิจกรรมฮีโร่ก็จะหมดแล้วนะ อีกแค่ 5 วันเท่านั้นเองนะครับ ก็มีข่าวหลุดออกมาแล้วนะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่จะมาต่อจากฮีโร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าเป็นกิจกรรมอะไร แล้วก็มีรายละเอียดอะไรหลุดมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ดูไปทีละอย่างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะเริ่มด้วยกิจกรรมการเซ็นสัญญาปริศนาก่อนเลยแล้วกัน กิจกรรมการเซ็นสัญญาปริศนานะครับ นักเตะ2ตัวนี้เนี่ยมาร์ติเนสกับวิลเลียมก็สามารถรับได้แล้วนะ ตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ก็อย่าลืมรับกันนะครับ วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้ยังรับได้อีก1วันนะ มันก็จะรับไม่ได้ตอนวันจันทร์นะ เพราะว่ามันจะมีนักเตะใหม่เข้ามานะครับผม ซึ่งนักเตะใหม่ที่จะเข้ามานะ2ตัวนะครับ ต่อจากมาร์ติเนสกับวิลเลียมเนี่ย ก็จะเป็น OR 90 เหมือนเดิมเลยนะ ตัวหนึ่งจะเป็นตำแหน่ง RM นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตำแหน่ง CDM นะครับ ตัว RM เนี่ยก็คือมาเรสนั่นเองนะครับ ก็คือร่างนี้เลยนะ ตามภาพนี้เลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ ดันแคนนั่นเองนะครับ ก็ตามภาพเลยเนาะ ตัวนี้เลย ยังไงก็รอรับกันแล้วกันนะในสัปดาห์ต่อไปต่อจากมาร์ติเนสกับวิลเลียมนะครับ สำหรับการเซ็นสัญญาปริศนาก็เท่านี้เลยนะครับ ต่อไปไปดูกิจกรรม UCL กันดีกว่านะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรอัปเดตหรอก แต่ว่าผมอยากจะมาพูดเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการรับรางวัลนะ ก็ตรงนี้เลยนะ จุดแรกนะครับ ก็คือการเก็บสะสมแต้มเลื่อนชั้นเนาะ จากการเล่นแมตช์เล่น VSA เล่น Head to Head ตรงนี้นะครับ คือเราจะยังไม่สามารถรับของรางวัลได้นะ เราจะต้องรอให้มันรีเซ็ตประจำสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็คือวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะ ใครเก็บสะสมแต้มถึง 120 แล้วนะครับ แล้วยังไม่สามารถรับของได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะ ต้องรอให้มันรีเซ็ตประจำสัปดาห์ก่อนก็คือวันพฤหัสนะ เราจึงสามารถรับของรางวัลได้นะ ทุกอันเลยนะครับ อันนี้ ก็รอนะครับ ไม่มีอะไรใครเล่นครบแล้วก็รออย่างเดียวเนาะไม่ต้องคิดมากนะครับ เดี๋ยวรับได้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องรอเหมือนกันนะเนี่ย ไอเป้าหมายเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ มันจะสามารถรับได้ทีละอาทิตย์นะครับ 88-91 ก็จะรับได้วันพฤหัสนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะรับได้อีกพฤหัสหนึ่งนะครับ ก็คือไล่ไปเรื่อยๆอ่ะทีละสัปดาห์นะ จนกว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลา 5 สัปดาห์เลยนะ เข้าใจไหมทุกคนเนี่ย รับได้ทีละสัปดาห์นะ ตรงนี้ 5 อันนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ก็แค่ใช้เวลาหน่อยนะกว่าจะรับได้ครบนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ รอบก่อนรองชนะเลิศ เราสามารถรับโทเค็นผู้ท้าชิง UCL เนี่ยได้ 4 โทเค็นตั้งแต่วันแรกที่กิจกรรมเข้ามาแล้วถูกไหมครับ ผมแนะนำนะว่าให้เลือกรับนักเตะไปเลยนะ 4 ตัวทำไมถึงเลือกไปเลยอ่ะพี่ ก็การลืมครับไม่ใช่อะไร เพราะว่าอะไร มันจะหมดเขตให้เราเลือกนะครับ การเลือกนักเตะจะหมดเขต 2 ชั่วโมง ก่อนเริ่มการแข่งขัน ก็คือ 2 ชั่วโมงก่อนการแข่งขันเนี่ย หรือพอแข่งไปแล้วอะไรเงี้ย เราจะไม่สามารถเลือกนักเตะได้แล้วนะ ไม่ใช่อะไร ดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากให้เลือกไปเลยก็ได้นะ ถ้าใครมีนักเตะอยู่ในใจแล้ว การลืมนะครับไม่ง่ายหลักๆแล้วนะครับ แล้วถ้าถามว่าเลือกตัวไหนดีอะพี่ 4 ตัวเอาตัวอะไรดีครับ ก็ได้ผมแนะนำนะ ผมดูจากความน่าเล่นนะ ไม่ใช่อะไร ผมเลือกทอสซามาเลยตัวแรก มันเป็น LW นะ ผมชอบบูท LW ง่ายๆ ไอ้ลอมดอยเตอร์เนี่ยที่มันบวกจบสกอร์กับ speed ต้นอะไรพวกนี้ผมชอบนะ ถ้าเทียบกับบูท RM อ่ะผมไม่ค่อยชอบบูท RM เท่าไหร่ ผมเลยเลือกเป็นทอสซานะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยผมไม่เอา ส่วนอันต่อไปเนี่ยผมเลือกเป็นโควาซิกนะทำไมผมถึงเลือกเป็นโควาซิก เอาจริงๆเนี่ยเลือกคามาวิงก้าก็ได้นะ ผมว่า 2 ตัวนี้น่าเล่นทั้งคู่นะครับ แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบตัวไหน ถ้าชอบซิตี้ก็เลือกโควาซิกก็ได้ ถ้าชอบเรอัลมาดริดก็เลือกคามาวิงก้าก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกโควาซิกเพราะผมเห็นว่ามันเป็นเด็กเชลซีเก่านะ ไม่ใช่อะไรโควาซิกแค่นั้นเลยนะเหตุผล ส่วนอีก 2 ตัวที่ผมเลือกเนี่ยคู่นี้ผมไม่เลือกนะ ไอแอตแลนติโกมาดริดกับดอร์ทมุนด์เนี่ยผมไม่เลือก ผมว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ CB ตัวเนี้ยกับ LB ตัวนี้ผมว่าเฉยๆนะครับผมเลยมาเลือก 2 ตัวนี้นะลาฟินยาเนี่ยน่าเล่นนะ เป็น RW ด้วยอ่ะ boost ดีเนาะลอมดอยเตอร์อย่างที่ผมบอกเหมือน LW ทอสซาเลย แล้วก็ stat อะไรก็ค่อนข้างดูดีนะสำหรับลาฟินยาแล้วก็มัวนี่นะครับผมก็เลือกมาอีกตัวหนึ่งก็ครบ 4 ตัวพอดีอ่ะง่ายๆผมก็เลือกลาฟินยามัวนี่ โควาซิก แล้วก็ทอสซานะ 4 ตัวนี้นะ ผมคิดว่าน่าเล่นนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าให้ผมแนะนำส่วนเพื่อนๆอยากจะเลือกตัวอะไรเอาจริงๆก็แล้วแต่เพื่อนๆนะสุดท้ายแล้ว ก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ใครเลือกตัวอะไรนะครับสำหรับตรงนี้ กิจกรรม UCL ที่ผมอยากจะเพิ่มเติมให้ฟังก็เท่านี้เลยนะครับ ต่อไปเราไปดูการแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะ การแลกเปลี่ยนเนี่ยเริ่มด้วยตรงนี้เลยนะ ดวลแข้งเนี่ย ตรงดวลแข้งนี้นะครับ นักเตะบางตัวเนี่ยใกล้หมดเวลาแล้วนะในการแลกเปลี่ยนนะ กดดูเวลาเอาได้เลยนะครับเนี่ยอย่างฟอร์เดนเนี่ยเหลือ 18 ชั่วโมง อย่างฮาแวร์ตก็ 18 ชั่วโมง แต่ว่าพอไปกดดูที่กอเลสกาเนี่ยเหลือแค่8ชั่วโมงเองนะครับ ดูเวลาดีๆนะใครอยากจะแลกตัวอะไรเวลามันหมดไม่พร้อมกันนะครับก็แลกมาก่อนที่เวลามันจะหมดอ่ะอย่างตัวเนี้ยกาเซโลรามอสเนี่ยเหลือตั้ง30กว่าชั่วโมงเนี่ยที่เวลามันไม่เท่ากันก็เพราะว่าแต่ละคู่เนี่ยมันเตะไม่พร้อมกันนะครับอย่างคู่ซิตี้กับอาร์นอนเนี่ยก็จะเตะพรุ่งนี้เนาะ 4 ทุ่มครึ่งถูกไหม ส่วนคู่นี้เนี่ยก็จะเตะก่อนนะมันเลยเวลาหมดก่อนนะครับง่ายๆเขาตั้งใจให้เราแลกก่อนมันจะแข่งจริงนะครับไม่ใช่อะไรเราจะได้มาลุ้นกันนะว่าตัวไหนจะ OR เพิ่มถูกไหมประมาณนี้เนาะ สำหรับตรงนี้นะก็มาเตือนนั่นแหละว่าอย่าลืมแลกนะเดี๋ยวมันจะเตะซะก่อนนะครับไม่ใช่อะไรนะถ้าใครอยากจะได้ตัวพวกนี้นะครับ ส่วนการแลกเปลี่ยนกิจกรรม MLS นะครับก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาเพิ่มเติมนะก็ยังมี50ครั้งกับรายวันอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กิจกรรมฮีโร่เนี่ยอันนี้มีอัปเดตนะในวันนี้ก็จะมีตัวนี้เลยมาให้แลกนะโอเดนการ์ดนะครับ CMOR 91 นะเป็นการ์ดกิจกรรมคู่แข่งด้วยนะไม่ใช่กิจกรรมฮีโร่นะครับใครอยากจะแลกนะก็สามารถแลกได้นะครับเนี่ยใช้วัตถุดิบอะไรบ้างก็กดดูได้เลยนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยมีอัปเดตอันนี้เข้ามาด้วยนะ93 94นะครับนักเตะฮีโร่นะครับเป็นซื้อขายได้นะอันนี้เนี่ยมีตัวอะไร drop บ้างก็จะมีแต่ฮีโร่เลยนะ OR 93 94นะครับใช้วัตถุดิบอะไรก็ใช้ 90 ถึง 92 ซื้อขายได้3ตัวนะครับในที่สุดนะครับ90ก็แลกได้แล้วนะซึ่งผมมี90อยู่บานเลยเพราะผมกดซื้อผิดมานะก่อนหน้านี้ ผมได้เฉิดฉายสักทีนะ90ที่ผมซื้อผิดมานะครับแล้วถ้าถามว่าแลกคุ้มไหมพี่เอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่แย่เลยนะถ้าใครซื้อ90มาตั้งแต่ตอนมันถูกๆอ่ะ2ล้าน1อะไรพวกเนี้ยมันลงทุนแค่เท่าไหร่เอง6ล้าน3ไหมวะ6ล้าน3 6ล้าน4อ่ะ แล้วไอ้ตัว93เนี่ยมัน ถูกสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่ 8.7 ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ตัวที่ลงต่ำสุดแล้วเดี๋ยวหาตัวต่ำสุดก่อนนากาตะป่ะ เนี่ยต่ำสุด 8.7 แล้วเราไม่ต้องขายก็ได้นะ 8.7 เราไว้แลกเป็นเงินก็ได้นะครับมันมีให้แลกเป็นเงินเลยได้ 8M คือมันคุ้มอยู่แล้วป่ะถ้าซื้อตัว90มาถูกๆนะ ส่วนถ้าใครได้94เนี่ยก็คุ้มอยู่แล้วครับอย่างถ้าสุ่มได้แคมโปสเนี่ยคุ้มเลยนะเพราะว่ามัน20กว่าล้านเนี่ยมีคนขอซื้ออยู่เห็นไหมครับ แล้วก็อะไรอ่ะพวก94ตัวอื่นอย่างโบลินเนี้ยถึงมันจะไม่แพงแล้วก็ตามนะแต่มันก็ไปแลกเป็นเงินได้อีกอ่ะ11ล้านใช่ไหม94แลกเป็นเงินได้ในแลกเปลี่ยนนะครับเหมือน93อ่ะ93ได้8ล้าน94แลกได้11ล้านมันจะไม่คุ้มยังไงอ่ะถ้าเราซื้อ90มาถูกๆซื้อมาแบบผมก็ได้นะผมซื้อมาตั้งแต่ 2.1 อะไรเงี้ย ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็จะสุ่มเหมือนกันนะใครอยากจะดูผมสุ่มเนี่ยหรือมาลุ้นนะครับก็มาลุ้นกันได้นะครับตอนประมาณ1ทุ่มทุ่มกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะใน live stream วันนี้นะครับ แล้วก็การแลกเปลี่ยนนะครับก็มีตรงนี้ด้วย83 97เนี่ยนักเตะคาเวอร์ชันคูณ5นะครับถ้าใครอยากจะแลกก็แลกกันได้นะเผื่อใครดวงดีนะครับซึ่งผมสุ่มตรงนี้ทุกอาทิตย์เหมือนกันนะแต่ผมไม่เคยได้ตัวดีๆเลยว่ะไม่รู้คนที่ได้ตัวดีๆเขาทำบุญกันวัดไหนนะผมได้แต่83 84 85นั่นเลยไอ้แพ็คเนี้ย ไม่เคยได้แบบ90บวกอะไรแบบคนอื่นเขาเลยนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะแล้วก็การแลกเปลี่ยนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตูเล่นะครับ 94 CDM นะ ก็มีอัปเดตเข้ามาในวันนี้เหมือนกัน ก็คือให้เก็บสะสมนะครับโทเค็นตูเล่นะ8โทเค็นสะสมจากไหนก็เนี่ยจากแพ็คพวกนี้เลยเนี่ย8แพ็คนะครับ เนี่ยดูเอาได้เลยนะว่าใช้อะไรแลกบ้างนะครับ เท่าที่ผมดูๆเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะแลกยากเท่าไหร่ปะแล้วถามว่าน่าเล่นไหมเอาจริงๆถ้าดูที่ stat อะผมว่ามันน่าเล่นอยู่แล้วตูเล่ก็คือตูเล่ปะ แม่งเก่งทุกร่างอยู่แล้วนะครับไม่ว่าร่างไหนก็ตามอะแต่ว่าร่างนี้เนี่ยมันคืออะไรข้อเสียก็คือต้องใช้มาเชลาโน่ในการตีบวกเอาจริงๆถ้าใครมีงบหรือมีอะไรเงี้ยผมว่าไปเล่นร่างในตลาดดีกว่ามันมีให้เลือกอีก2ร่างวะ ร่างหนึ่ง OR มากกว่านี้ก็คือ95อีกร่างหนึ่งก็มากกว่า97ถูกไหมแล้วไอ้ร่าง95เนี่ยเอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้แพงนะไปซื้อเม็ดแดงมาเล่นเลยอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ต้องเสียมาเชลาโน่อยู่แล้วถ้าเราอยากจะขายก็ขายคืนตลาดได้ด้วยนะ ไอ้ร่าง95นะครับส่วนร่าง97ก็ไม่ต้องพูดถึง แม่งก็ร่าง top ของตอนนี้อ่ะ อันนั้นก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะผมอาจจะไปเล่นตูเล่97อยู่เหมือนกันผมอาจจะไม่แลกนะตูเล่นี้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะลองเอาจริงๆก็ไม่ผิดหรอกถ้าอยากจะแลกมาลองนะอย่างที่ผมบอกตูเล่ก็คือตูเล่อะผมว่าแม่งเก่งทุกร่างอยู่แล้วเกือบลืมพูดถึงแลกเปลี่ยนรอบต่อไปเลยนะที่จะมาต่อจาก9394นะครับแลกเปลี่ยนรอบต่อไปที่จะมาต่อจาก9394ก็จะเป็น9697นะ รอให้9394หมดเวลาเนาะอีก3วันก็คือวันอังคารนะครับแลกเปลี่ยน9697เนี่ยมีรายชื่อนักเตะที่จะ drop หลุดมาด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับที่มีหลุดมาก็ตามนี้เลยนะตารางขวาสุดเลยนะครับก็จะมีตูเล่ CDM 97 โคเลอร์ CB 96โจอ้วน97 กุลิต97 มาลดินี่97 มาเทรุส97 ยูเซ97 โรดี้97 เมสซี่97 ฮาแลนด์97 แล้วก็ซาร่า97นะครับ ตามนี้เลยนะสำหรับที่มีหลุดมา รายชื่อนักเตะที่จะ drop นะครับในการแลกเปลี่ยน 9697 ที่จะมาต่อจาก 9394 นะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนก็น่าจะประมาณเท่านี้เลยนะครับต่อไปเราไปดูกิจกรรมใหม่ดีกว่านะที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าจะมีกิจกรรมใหม่มาต่อจากกิจกรรมฮีโร่นะครับหลังจากกิจกรรมฮีโร่หมดเวลานะ อันนี้เลยแค่5วันนะกิจกรรมใหม่ที่จะมาต่อจากกิจกรรมฮีโร่นะครับก็คือกิจกรรม Centurion นั่นเองนะครับซึ่ง Centurion เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่านายร้อยนะซึ่งความหมายของคำว่านายร้อยเนี่ยมันหมายถึงนักเตะที่ทำสถิติครบ100ครับพวกยิงประตู100ลูกลงสนาม100แมตช์อาจจะเป็น tackle 100ครั้งอะไรประมาณนี้ที่เป็นเกี่ยวกับเลข100ครับง่ายๆสถิติของนักเตะประมาณนั้นนะเนี่ยคือคอนเซปต์ของกิจกรรมนี้นะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมีรายละเอียดหลุดมานิดหน่อยด้วยนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับอย่างแรกเลยนะก็คือจะมีฟานบัตเทนนะครับเป็นตัว Exchange นะให้เรารับได้ฟรีเลยนะครับ1ตัวนะครับก็น่าจะเป็นคล้ายๆตูเล่ที่เก็บสะสมโทเค็นนะครับ8โทเค็นอะไรเงี้ย ก็คิดว่า ฟานบัตเทนน่าจะ OR ไม่ 93 ก็ 94 นั่นแหละตัวแลกเปลี่ยนนะ ซึ่งถ้ามีตัวแลกเปลี่ยนมาแบบนี้ก็หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าน่าจะต้องมีร่างตัวใหญ่ด้วยเนาะไอ้ร่างแลกเปลี่ยนเนี่ยเรียกว่าร่างตัวเล็กก็ได้ ส่วนร่างจริงๆเนี่ยจะเป็นร่างตัวใหญ่อาจจะ OR 97 อะไรอย่างนี้เลยนะสำหรับฟานบัตเทนนะครับ ชัวร์ๆผมคิดว่ามีมาแน่นอนนะฟานบัตเทนที่จะเข้ามาในกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลุดมาก็คืออันนี้เลยนะ เกี่ยวกับแต้มกิจกรรมฮีโร่นะครับ ก็คืออันนี้เลย ตั๋วฮีโร่นะ ไอตั๋วฮีโร่นี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแต้มกิจกรรม Centurion ได้นะครับ ตอนกิจกรรม Centurion เข้ามานะ ดังนั้นใครมีตั๋วฮีโร่เยอะๆเนี่ยก็สามารถเก็บเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็มีหลุดออกมาอีกด้วยนะ ว่าจะให้เราเลือกตำนาน 1 ตัวนะครับ โดยตำนาน 1 ตัวเนี่ยที่เราสามารถเลือกได้เนี่ยจะมี ลามนะครับผม มาเกเรเล่ ฟานนิสเตอรอย แล้วก็ซิโก้นะครับ ซึ่งพอเราเลือกแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเล่นนะกิจกรรมเพื่อที่จะรับนักเตะที่เราเลือกนั่นแหละครับง่ายๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เป็นของแจกฟรีนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่หลุดมานะครับ ก็คือของแจกฟรีเหมือนกัน จะเป็นเซอร์จิโอ รามอสนะ OR 91 นะครับ นักเตะกิจกรรมเซนจูเรียนนั่นแหละ แล้วก็จะแจกเพชรแดงด้วยนะ 1,250 เพชรแดงนะครับ หลังจากมีการอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ยังไงก็รอรับกันได้แล้วกันนะสำหรับรายละเอียด ที่หลุดออกมาของกิจกรรมใหม่เนี่ยที่จะมาต่อจากฮีโร่ก็ประมาณเท่านี้เลยนะ เท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ฟังแล้วกันนะครับนะตอนนี้ก็รู้แค่นี้จริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ การอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะผมเล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆของเกม EA Sport FC Mobile อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิก Donate หรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับ หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงิน ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย